สวัสดีจ้าอายกเบาเสียงหน่อยเด้อ มากินข้าว กับน้ำพริกสิจ้า อืม กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยแต่พี่น้องมา บ้านน้องใช้ลำใช้รวย ต้องกินกับกุ้งกับหอย กินข้าวกับนี่อย่างล่ะ กะหล่ำปี มาด้วยพี่น้อง กะหล่ำปีกะหรี่ปั๊ม อืม <coughs> อืม ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง อืม เดี๋ยวตักไอ้ กระเทียม โรยหน้าข้าวก่อน ตักกระเทียมโรยหน้าใส่ข้าว พริกป่น พริกป่นพริกป่น <coughs> โอ้ย ใช้พริกป่นพี่น้อง <laughs> มาเด้อพริกป่นบี้ใส่ข้าว เค็มไม่รู้เค็มมากแล้วเปล่าไม่รู้ น้ำปลาโชกเลย บี้ใส่ข้าวพี่น้องแล้วก็กินกับผัก เนี่ย คลุกข้าวไง พริกป่นคลุกกับข้าว เรามาในในพริกป่นมันจะมีกระเทียมด้วย เราต้องการกระเทียมด้วยพี่น้องอุ้ยเค็มตายบ่เอาเรื่องบ่ พี่น้องเอ๋ยข่อยกินเค็มหลายบ่ได้เด้ เดี๋ยวเป็นจะเป็นโรคไอ้นั่น เค็มหลายมันจะเป็นโรคไต ต้องซิมก่อนที่พี่น้อง แต่เพาะคนข้าวก็หมดไปแล้วเนาะเวลาแล้วข่อยเนี่ย อืมเอา ใส่ได้อยู่ ตอนนี้เราก็กินเนี่ย พอข้าวเราคลุกแล้วเราก็กินเลยอันนี้ วางตุ้ง คนข้าวแล้วก็ มือกินไม่ได้แล้วแสบไม่ได้ใส่ถุงมือ กินช้อนเลย แล้วก็จะมีปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆ ปลาทูตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ กิน กินไปเลยกินไปเลย ไอ้แก้วไม่ได้อัดคลิปยาวก่อนวะ อัดอันนี้ไปก่อนวะ ลงมือกินแล้วเนาะ อืมอันนี้ไข่ ไข่ต้ม มื้อนี้กินไข่แดงได้ กินวันเป็นวัน เมื่อวานก็กินสะเดาวันนี้ก็กินสะเดา วันนี้มีไอ้นั่นด้วย เมื่อวานก็มีมะระขี้นกอ่ะ แกเค็มจักหน่อยได้พี่น้องคอยอ่ะ มะระขี้นก กวางตุ้ง กวางตุ้งน้อย อืม ไข่ เนื้อสัตว์ก็เป็นปลาทูพี่น้องอืม ข้าวกับปลาทู ปลาทูมันก็มีไขมันดี ไขมันดี แต่ว่ากินต้องระวังกั้งหน่อยเด้อ อืม อันนี้กวางตุ้งใหญ่ กวางตุ้งแบบกั้นน้ำแข็งนะพี่น้องเนี่ย เคี่ยวขาดบ่เนาะ อืม วันนี้ก็นั่งไกลหน่อย อืม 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 ลมเด้ออย่าลมเด้อ อย่าลมเด้อ <laughs> กระตอดกระตอดไวจัด อืม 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 สะเดา สะเดากลางดอนเนี่ยพี่น้อง เออมา เอ้ยมา เข่ากับกระเทียม อืม แล้วก็ อืม ขมบ่ บ่ขมดอก พูดเองจบเอง บ่ขมดอกมันเป็นสะเดามัน มันก็มีนิดหน่อย ขึ้นชื่อว่า สะเดาเนาะจะให้หวานจ้อยจ้อยเหมือนเขาขนมหวานมันก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> มันก็มีติดปลาแรมปลาแรม อันนี้ชะอม อืม อืม ชะอม ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แก้วนะเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ๊แก้วแน่ ฮักทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย